นี้เหมาะสำหรับอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรให้ผู้ปกครองมาให้คำแนะนำ อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ควรให้คำแนะนำ วิดีโอนี้ไม่เหมาะกับคนโลกสวย สุราทำให้เมานิดหน่อย ดื่มแค่พอเข้าสังคมพอ
เดี๋ยววันนี้เราอยู่กันที่สนามบีเรชนะครับผม มีงานวัยรุ่นนครปฐมครับ งานมิทติ้งชบาครับผม
เน้นย้ำนะครับแท็กผมใช้ได้สองฝั่งนะครับ เข้าสองแท็กเลยนะครับ เพื่อความว่องไวนะครับห้าม burn ยางล้างหน้ายางได้อย่างเดียว
ว่ามันว่าเราสั่งไม่มีรถเลย
ย้ำนะครับแท็กเข้าได้สองฝั่งนะครับ อย่า
เย็ดเค วันนี้ครับโอ้โห โคตรสุดแล้วครับแต่ละคัน ของล้นครับของล้นล้น บรรยากาศแบบว่าสุดโป่งนะครับผม สุดยอด แต่ละคันนั่นโคตรสุดเลยครับผมวันนี้งาน บอกจริงๆว่าเขาใหญ่จริงๆในงานนี้
ไปครับหลังถนนครับกวดกันยาวๆครับ
วัยรุ่นนครปฐม
ไปกันจ้าๆครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ T&P เป็นน้ำยาขจัดคราบอเนกประสงค์ ขจัดคราบได้ทุกคราบ แม้กระทั่งคราบจาระบี คราบน้ำมัน หรือคราบเขม่า และคราบอื่นๆ
ถูกต้องตามกฎกติกาครับล้างหน้ายางอย่างเดียวห้ามแอบเบิร์น เบื้องต้นแจ้งให้ทราบคร่าวๆนะครับหลังถนนห้ามแอบเบิร์นยางนะจ๊ะ บอยเช็คตัวแท็กเอแท็กบีหน่อยหกอะไร เบอร์ละ1 run เท่านั้นนะครับ วิ่งเสร็จแล้วนะครับ
ยางเต็มรถเลย ต้องปิดแอร์กันเลยครับตรงนี้ ไม่ได้
สเต็ปเดียวช่างแล้วเนี่ย
ยังดูอย่างสภาพยางหลังแล้ว น่าจะซ้อมหลายทีแล้วแหละ สู้กันหลายรอบแล้ว แต่ต้องเข้าตากล้องหน่อยวะ
แพ็กเก่าไอ้
ที่เป็นไร โอ้โหมีแต่พวงมาลัยพวงเริ่มเลย จะกลับทียังมีคนดัน เนี่ยเมื่อจะมีงานแบบเครื่องรถนี่อย่างเดียวอะ นั่นแหละ ดูรถสปอร์ตอย่างเงี้ย มันน่าดู อ๋อมันคงจะเป็นสีน้ำเงินแหละที่ล้อเนี่ย
บอยบอยบอย ดึงให้ไฟดับเลยลิ้นมันต่ำมากดึงให้ไฟดับเลย
ที่ซื้อจะซื้อสีดำอ่ะ เขาเรียกดำอะไรวะดำอะไร
พร้อมแล้วเร่งเครื่องออกได้เลยนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อะไรหลุดครับ
น่าจะเป็นลิ้นหน้าครับ เดี๋ยวขอไปเก็บก่อนครับสักครู่ครับ
มีลิ้นหน้าหลุดนะครับไม่ใช่ลิ้นหมูนะครับ
ลิ้นหมูนี่อยู่นี่ลิ้นหมูอยู่ข้างหลังเนี่ย นี่ลิ้นหมู
อันนี้ลิ้นหมูครับ
ว่าเปล่า ขอไปลงการแข่งขันครับ ตอนนี้หลังถนนเนี่ยผมปิดแล้วนะครับไม่รับสมัครแล้วนะครับ หลังถนนนะครับ
ใช่ครับปิด
ตอนนี้รถนับไปนับมาประมาณ10,000 กว่าคันนะครับหลังถนนนะครับ
ไม่ รถที่อยู่ถนนเส้นพระรามสองครับหมื่นคันครับ
ใช่ครับถูกต้องครับวิ่งขึ้นวิ่งลงไปได้ครับ 10,000 กว่าคันนะครับ
ใช่ครับ ไม่ใช่รถที่สมัครนะครับ
ไม่เกี่ยวครับ
งานนี้เขาใหญ่จริงๆครับผม สุดยอด
นะคะสามหนุ่มสามมุมด้านนู้นลงทะเบียนหรือยังจ๊ะท่านใดยังไม่ลงทะเบียนนะคะ เดินมาลงทะเบียนได้เลยนะคะลงทะเบียนนะคะมาลงทะเบียนก่อนเลยเดี๋ยวแจกของรางวัลนะคะ มาลงทะเบียนได้เลยค่ะ ลงทะเบียนใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ อันนี้เน้นย้ำกันก่อนนะคะเดี๋ยวบางท่านบอกให้ลงทะเบียนแล้วเนี่ยลงทะเบียนยุ่งยากหรือเปล่าใช้เวลานานหรือเปล่านะคะหรือว่าใช้อะไรแบบยุ่งยากไหมอันนี้บอกกันก่อนดีกว่าทีนี้คุณเดินเข้ามาที่บูธกิจกรรมของเรานะคะนำบัตรประชาชน1ใบติดมือมาด้วยนะจ๊ะแล้วก็มาลงทะเบียนได้เลยลงทะเบียน
โอเคความสวยงาม ก็เชื่อ
ท่านที่อยู่ภายในงานรางวัลมาแจกให้เพิ่มเติม
เครื่องอย่างสุดครับผมคันนี้
ขอบพระคุณค่ะแล้วก็มีบัตรประชาชนมาไหมคะ ไปลงทะเบียนด้านหลังให้หนูหน่อยค่ะเดี๋ยวเรามีของรางวัลใหญ่แจกขอบพระคุณเชิญได้เลยนะคะเดี๋ยวถึงในช่วงของการจับแจกรางวัลนะคะถึงในช่วงของการจับแจกรางวัลนะใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนนี่บอกเลยว่าร้องไห้เสียใจนะคะร้องไห้แน่นอนเพราะว่าของรางวัลที่ทางอีซูซุอึ้งง่วนไตของเรานะคะนำมาแจกให้เนี่ยมีเยอะมากเป็นของรางวัลที่เป็นแบบพรีเมียมมั่นใจว่าทุกท่านเนี่ยถูกใจแน่นอนนะคะดังนั้นวันนี้เดินมาลงทะเบียนได้เลยนะจ๊ะ
หลังถนนคันนี้คันสุดท้ายนะครับ
เอาละค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะเรายังมีหนึ่งความพิเศษด้วยท่านใดที่อยู่บริเวณบูธกิจกรรมนะคะจากทางอีซูซุอึ้งง่วนไตของเรานะคะเห็นยนตรกรรมที่หรูหราแบบนี้นะคะมาพร้อมกับความเท่ความสปอร์ตแบบนี้แล้วนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้ถ่ายภาพนะคะสามารถที่จะทำการถ่ายภาพคู่กับรถของอีซูซุของเราได้เลยนะคะเมื่อคุณถ่ายภาพแล้ว เพราะว่า นะคะเดี๋ยวเวลาจับของรางวัลมาเนี่ยจะได้รู้สามารถระบุตัวตนได้ว่าโอ้เคยได้รับของรางวัลมาบ้างของพรีเมียมชุดนี้เป็นของใครนะคะดังนั้นอย่าลืมติดบัตรประชาชนมาด้วยนะคะแล้วก็มาลงทะเบียนได้เลยเน้นย้ำว่าลงทะเบียนฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมอีกหนึ่งความพิเศษของเรานะคะท่านใดที่อยู่บริเวณภายในงานแล้วก็ท่านใดที่อยู่ที่บูธกิจกรรมของเราวันนี้จากทางอีซูซุอึ้งเงื่อนไขออโต้เซลนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้บอกเลยว่าเราได้นำยนตรกรรมนะคะหลากหลายรุ่นเลยค่ะมาจัดแสดงภายในงานนะคะไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของ All New อีซูซุดีแม็กนะคะจากของค่ะต่างๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรุ่นการจำหน่ายนะคะเราก็มีเพิ่มเติมให้นะคะรวมไปถึงสีก็มีการจำหน่ายที่เป็นสีใหม่นะคะสำหรับ
หญิง สาวครับสาว แต่แม่งโคตรแจ่มเลยฮะ
โฉมใหม่ล่าสุดของเราด้วยแล้วก็ในเรื่องของการตกแต่งต่างๆก็นะคะเรียกว่ามี option นะคะที่เปลี่ยนไปให้
ถ่ายพริตตี้อะเนี่ย
เออ
ดูเท่ดูสปอร์ตแล้วก็ดู
ต้องหาเป็นไฟกันเฮียอยู่ไหนวะเนี่ย
นะคะ
เห็นไฟด้วยเหรอ
ฮะ
เห็นไฟด้วยเหรอ
เป็นไฟอะ
อยู่ไหน
ฝั่งนู้นมั้งไอ้เฮียเมื่อกี้กูเดินมาฝั่งนี้สัตว์หาเป็นไฟไม่เจอ
<laughs>
รวมนี้อาจจะมีพร้อมกับ Q-Max นั่นเองนะคะแล้วก็มีการเพิ่มฟังก์ชันค่ะกับ maintenance นะคะเรื่องจอ MID ด้วยโอ้โหนะคะบอกท่านใดที่
โอ้โหสุดยอดความสุด
อยากจะออกรถนะคะกับทางอีซูซุของเราค่ะ
แม่งอยากแจมเขาจริงๆเลยเฮีย
แล้วก็ในด้านของ รุ่น รถบ้านตัน6ครับ 2 5 3,000ครับรถบ้านตัน7 2 5 3,000ครับแล้วก็รถบ้านตัน6เครื่อง2,500ครับ มาสมัครได้เลยนะครับตอนนี้ครับเปิดแล้ว
อย่างสวยครับอย่างสวย ของอย่างแน่นนะครับผม เบอร์ 9พอจริงก็ลงได้ครับผม เรามาดูรถประกวดคันที่3กันนะครับ ผมว่าคันนี้แม่งได้ ผมว่าแน่นอะ โคตรแน่น มาดูคันที่2กันบ้างครับผม นี่โบคู่ครับผม ผมว่าแน่นแน่นเน้นเน้น สวยๆทั้งนั้นครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดถูกใจที่ช่องปลิ้นปล้อนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดถูกใจที่ช่องปลิ้นปล้อนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม